สวัสดีครับพ่อพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็พ้อกันอีกเช่นเคยเลยครับ พ่อใหญ่โต่ยอมไว้ ลมแฮงๆ พี่น้อง ลมคือฝนสิตกกันล่ะ ว่าสิออกไปยิงปลาจักคราว สิคือบ่นี่ ฟ้าก็ฮ้องบึ้มๆ อยู่ บ้านมันแดดฮ้อนอยู่เด้ คือจักหน่อยมันสิแดดก็บ่จัก ครับพี่น้อง พาไปยิงปลาให้เข้า จักวางจักคราวมันสิคือบ่ เป็นตาได้ออกไปบ่บุล่ะ คันมันเซาลมเซานั่นก็สิออกไปจักคราว เดี๋ยวคันได้ออกไปก็พ้อกันอยู่แท้ๆ ครับพี่น้อง ไป หามันได้ไป ไปครับ ฮอดหม่องมุดแล้ว ปะโถสามตัวพี่น้อง สามตัวครับ เรียกยิงเอา ตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งน้อยกว่าหมู่ แต่ อีกตัวหนึ่งซ้ำกันนี่แหละ เรียกยิงตัวนี้ ได้แต้มหนึ่งแล้วพี่น้อง แต้มหนึ่งแล้วครับ น้ำขุ่นบ่ มันจะเข้ามาอีกบ่ล่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปปลดตั้งโคกครับพี่น้อง หามันมาอีกเดี๋ยวสิมาหมดอีกครับ ต้องเอาไปขึ้นโคกครับ โอ้ยแย่เลยตัว ขออภัยเลยพี่น้อง โอ้ย มุดออกมายังมาพ่ออีกตัวหนึ่งอีกพี่น้องเอ้ย บ่มีลูกปืนยิงแล้ว เดี๋ยวไปปลดก่อนครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปปลดก่อนพี่น้อง ขึ้นโคไปปลดก่อน <laughs> บ้า แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้อง แต่บ่มีลูกยิงครับ ลูกดอกคาบ ปลาอยู่ โอ้ แม่งก็ไฟขึ้นได้บ่ล่ะน้ำบ่หลายบ่เลยไป เกือบอยู่นี่ละ ตัวใหญ่ทอเมื่อนั้นพี่น้อง ตัวใหญ่ทอบักสองตัวนั่นหรอกครับ <laughs> ใส่งามอยู่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนพี่น้อง ฟ้าวนำไปเบิ่งปลาตัวนั้นวะ เอาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ปลดแล้วล่ะครับ เดี๋ยวสินำลงไปเบิ่ง ฟ้าวลงไปเบิ่งปลาตัวนั้นครับ ห้อยไว้นี่แหละครับ ไปเนาะ ลงไปเบิ่งปลาตัวนี้ สองตัวพุ้นละแม่ มุดเอาปลาตัวนี้มา สิมาขึ้นโคก มาพ้ออีกอยู่นี่แม่ บ้า บัดนี้นำลงไปใหม่ดูมันสิเห็นบ่บัด โอ้ ยอยอยอ มันมาสามตัวพุ้นเนาะ โอ้ ปืนบ่ได้ขึ้นอยู่พี่น้อง บ่ได้ขึ้นยางอยู่ครับ เฮ้ย ยังมาอีกอยู่พี่น้อง <laughs> ปลาดู่น้อยครับ เฮ้ย ยังมาอีกเฉย <laughs> ยังพ้ออีกครับ ยังพ้ออีก พ้ออีกก็สิดึกเลยแหล้ว เตรียมสองแล้วพี่น้อง แม่นแบตก็สิเบิดไป อีกตัวหนึ่งส่ำกันกับตัวที่ยิงแล้วพี่น้อง ตัวที่ยิงอยู่เทิงโคก ได้เอาไปห้อยไว้เทิงโคกแล้ว ตัวนี้บ่ใหญ่เท่าตัวนั้นหรอก มีสามตัว เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง ไป เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นโคกอีกก่อนพี่น้อง คือสิบ่ได้ยิงอีกดอก เดี๋ยวเบิ่ง <laughs> เดี๋ยวก็ไคอยู่ลงมาได้เพิ่มอีกตัวหนึ่ง แบตก็เหลือน้อยๆ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปอีกครับ โอ้ ติดหนามบาดให้คน โอ้ย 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 ทุลัก โอ้ย โอ้ย ทุลักทุเลแน่เด้อพี่น้อง แบตเบิดแท้ๆ บาดนี้ อู้ ทุลักทุเล เอาครับพี่น้อง ขออนุญาตปลดก่อนครับบัดนี้ <laughs> กล้องน้อยแบตเบิดครับ <laughs> พุ่นตัวยิงขึ้นมาก่อน ห้อยอันตานอยู่ครับ เดี๋ยวปลดก่อนพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนครับ ตัวนี้บ่ใหญ่ครับพี่น้อง ตัวนี้พองามครับ ได้สองแต้มแล้วพี่น้องมื้อนี้ <laughs> มุดกอไผ่กอเดียวครับพี่น้อง กอเดียวเลยครับ สองแต้มครับ ครับพี่น้อง สองแต้ม งามเติบอยู่ครับ แต่บ่ตัวใหญ่ท่อสองตัวมื้อนั้น <laughs> มื้อนี้ก็ถือว่าหมานครับ ได้ส่ำนี้ละมื้อนี้พี่น้อง ใส่สวยๆ มาสามตัว นี่ตัวนั้นละ ตัวนี่ก็ยังเห็นอยู่ มุดเอาปลาออกมาจะได้อยู่ นำคนมาเสืออยู่นี่แม่ ปลาโดพี่น้อง เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ มันฮ้อน มามุดคราวเดียวครับ มามุดไอ้กอไผ่กอเดียวเนี่ย คลิปหน้าจั่งพ้อกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ใส่ใบมะกรูดให้นำเด้อพี่น้อง ช่องพ่อใหญ่โต่ยอมไว้ครับ นี่แหละพี่น้อง ได้อมคือเก่าแล้วครับ <laughs> เอฟซีแห่งว่ามีแต่อมเลย คือบ่คายแน่ปานนั้นวะ <laughs> เป็นฉายาครับ เอาครับ คลิปหน้าพ้อกัน สวัสดีครับ ไป เข้าบ้าน